กล้อง กล้องข้าง
ตัวนี้เราไปนะเขาจำได้ โอ้มา
ดีแล้ว
สอนจะได้พอดแล้วแล้วป่าตัวนั้นนะ
อ๋อตัวบักใหญ่นึง
เททิมจะนี่ปลา
เทไปปุ๊บ เทขึ้นพูดก็ได้ป่านะเททั้งเทิงก็เลยจะเอา
ปลากับป่า สั้นหนาวละค่อย
คือบ่เห็นอันนั้นเนาะ โอ้
โอ้ยบ่ทันซ้ำพี่น้อง
สบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองลูกน้ำสาวผู้ไทย
มากับเพอ
แล้วก็ <coughs> บ่เรื่องนี้นะ
อันนี้คือเพอ ผู้เลิศตอบทื่อนะเพื่อขนมคนละก้อน
บ่ถือว่าซั่น
เกสรสาวผู้ไทยนะทุกคนเนาะ
มื้อนี้เฮาสิมาหนองป่าเนาะทุกคนเนาะ <laughs> มื้อนี้เฮาสิมากินป่าอยู่ในหนองเนาะกินป่าอยู่ในหนองว่าแคมหนอง
กินหนองอยู่ในป่า
แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ป่าบ่เนาะสิมาลงหนองนี่ทุกคน มาเบิ่งกันว่าสิได้บ่บ่มีอัน ฮอดคนลงเอาเนาะเฮาก็เป็น คนลงเอาลุย
ตัวประกอบบ่หรือว่าตัวรัก
ตัวรัก
ตัวรักบ่ มากับเพื่อนแน่สาวน้ำ
มื้อนี้มา หลายคนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิเฮาเบิ่งว่ามีผู้เลือแน่ทุกคน ไปเฮาไปแปลงร่างก่อนทุกคน
อืม ค่ะ
เอาเลยกล้องค่อยนี้
เอาเท่านี้ก่อน
ซิโร่ไอ้คนทุกคน
เออเอาไปลัดนั่นแหละไปไล่ไล่มอง
ไปตอนนี้กำลังซิลงแล้วทุกคนมีเขาถ่ายเขาบ่
เบิ่งให้เด้อเอา กดแล้ว น้องมองยงมันดู
คือมืดแท้โหดมันเป็นอันนี้บ่เพิ่มแสงบ่ได้บ่
จีย้อนลงไปเอาหม้อไปเอาคอกไปย้อน เย็นแห้งเลยโหด
อืม
เพิ่มแสงบ่ได้บ่คือมืดแท้
บ่ได้เพิ่มเพิ่มแสงก็ได้
โอ
เอามาเพิ่มทำไม
้ มื้อนี้อากาศให้ในอากาศมีแดดออกนี่มื้อนี้บ่หนาวคักปานใด อ้าว
อ๋อมีสามชั้น
ไปเบิ่งสองสาวนี่ไหลป่าก่อน ไหลป่าเอามาเซอร์มองไหลป่าเฮาในผู้ มองไปอยู่นอกพี่
เอ้น้ำอะไรอันนั้นแหละตีแต่น้ำเอามา
เพิ่นไหลแต่พี่เฮาไป ไปชุดๆผู้ก้อนยังไหลเอามาในนั้นหรอวะ
มันกระย่านเลยมันก็ลีเข้าไปเนอะ
มันแห้งแล้งเท่าไหนอยู่พุ่นเลย
ตรงนี้มันอยู่โกนี่ก็มีบ่จักป่านี่เนาะ
จกลูกอะ จกลูก
วิญาณนะ จะไม่งูเงี้ยวแถวกระป๋อมให้มันเนาะ
มีจกมาริมมาลอย
ว่าไป
ผู้เฮาไปสุดผู้ยังไหลออกมา เฮาไปเย็บน้ำแต่พี่ก้อนแล้วมันก็แล้นะพุ่นเลย มันก็งงเลยจังเราไปทั้งเลยในป่ากะ
ระวังเด้อน้ำเด้อ เย็นคักอะไร
อืม มาเบิ่งสองสาวนี่ทำหน้าที่หาปลาเด้อ
โต ไม่เด้อ ถ้าเบิ่งมองนะ มันสิ
นะย้างไปชุดๆก่อน เฮาต้องย้างแต่เทิงผู้ธรรมดานี่เพิ่นพาน้ำไป นี่ผู้หาปลาเป็นทั้งหมด
มันกินเป็นโตอยู่บ่เนาะ
เลยก็มาลุ้นนำเดียวพ่อแม่พี่น้องไอ้ตอนนี้ก็ อยู่ฮอดบ่ายสองละ ก็เริ่มหาปลา
อันนี้ เอาห้อมมึงดูซะ
ซุ่มโตมีหึ่นเทิง
มันอะไรล่ะมันหอดละกระเทอะ
ไหลแต่พุ่นเอามามาเนี่ย อ่าจะมากินข้าวปลาน้ำเดียวเด้อพ่อพี่น้องเด้อ โอ้น้องรู้น้ำเพชรแล้วคุณ
ได้อันนี้มาละ
อืม สองหนึ่งล้าน
ไปไล่ไปไป
ไป ถ้าไม่อยู่ต้องไป
อืม
มองมองติ่งเด้อ ไรป่าหรือไรคน
เบิ่งเด้อสาวผู้ไทยไหลป่าเสื้อมอง
กูเลิกว่างๆบ่เนาะเอ็กซี่นะมา
ทางละ
มาลงหนองซอยได้เด้อ
ผู้เลิกหาปลาเป็นก็ลงมาได้บ่ ซุมเฮา
น้ำเย็นเย็นบรรยากาศก็ดีดี
ตีรถป้องปังป้องปังมา
ทำไมอยู่
โอ้ไหลปลาก็เป็นสองสาวนี่ งามก็งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาปลาก็เป็น
เบิ่ง ทำไมงามเลยยิ้มรถนี่
<laughs>
พ่อสิเป็นลูกไผ่แม่เจ้าได้บ่
มองเลยโหด เจอมันออกแล้วบ่
ตีหมดแล้วอ่ะ ตีน้ำป่องปังป่องปังไม่เห็นก็เห็น ถือละ
เอาไปบ่
ปลาถือละ
จีเด้อ
เนาะมันยังยอกมองยังยอก
เอาค่อยเป็นคนเนาะ เอาค่อย
แม่นบ่ป่านี่เบิ่งเบิ่งระวังระวัง
ไล่ไล่
น้ำได้ เย็นนี่มาไปค่อยค่อยเย็น
จีเลยโหด
สิโล
เห็นมองกลางเขิงยอกเดี๋ยวมันดึง
เบิ่งโลดยอกยอกยอก ได้แล้วได้แล้ว มาแล้วเด้อ อันนั้นได้คลองเอามาแล้ว
โอ้โห
ยันไปเอาแล้วประคองแล้วลูก
เย็นดิ
ไปมัน
เอาเสื้อถุงยางขึ้นบ่ เย็นเด้
มันสิบ่ไปบ่บ่
ถุงยางซอดบ่จัก ถุงยางซอดมาแห้งแล้ว
หนังซอสจะไม่กินแล้วเนาะ ได้แล้วตัวนึงทุกคน
นะ โตบักเยอะหนึ่งพอดีนี่น่ะ
เนื้อตกง่ายอย่างเนาะ
อืม ได้ตัวใหญ่แล้วพักแล้วบัดนี้
เอาอ่อนเอาเลิกบัดนี้ เอ้ายายอันนี้จะน้อยป่าลอยไปได้เหรอ หมานเร็วหมานเร็ว
เก่งเก่งเก่ง
มันเยอะเนาะพอดีได้มองเลยนะ
สองสาวนี่เก่ง
สามเส้นเด้อมองงี้เด้อ เอ้าคือหาดเลย โอ้โห
สองโตแล้ว
นี่ เนื่องจากว่าเราถือคอกมาแล้วเขาลืมเอามานำ จักมันตีงบ่ ไปแล้ว
ไปแล้ว
พุ่นบนพุ่นถือหลายกันนั้นนะ
ในไหลเอามาตะมองนี่ละ
มาไหลก่อน
อืมมันอยู่แถวนี้แหละ
เด้มันทุกที นี่มา
โอ้ป่าบ่โอ้ป่าเยอะ
มามา ตั้ง
ป่าเยอะเลย
นี่
โอ้
แม่นี่ดีได้
อือซ้ำป่านี้ซ้ำแท้เอาเลยเนาะแบบ
ใช่
อืม
ซ้ำกันมาเลย มันถือเส้นนี้สามโตเลย
โอ้ได้สามมันได้ครับนี่
บู
ใกล้จะได้อิ่มหนึ่งเลยเด้อนี่
บูตัวเยอะเลยนี่ <laughs>
พี่เลิกป่านะบ่
ปลาตัวเนี้ย
ฝาแหละ โอ้ได้สามตัว
สาวผู้ไทยหากินหมานไม่ได้ครับ
มันมัน บ่มีข้องนะ
โอ้ตกง่ายมาก เมื่อกี้นี่นะ
ง่ายแห้งบ่
โอ้ซ้ำตัวเขาเอามันนั้นนะ
อืมเสียดายเนาะ
เอาไรอยู่ไหนพี่
ไปไปไป
เอานี่เชื่อมันก็
เอาไม่ง่ายที
เกาะก่อนเกาะก่อน
เอามานั้นไหมนะ
โอ้ยป่าตัวซ้ำขานี่
มันจมอีหรือบ่ คือจมเลยละ
เอาบ่ได้ อ๋อคือเหยียบบ่เอามองคือจมไอ้โหด
ไอ้พูดมองมันคือจม
มันไม่ได้เก่งเลย
อ๋อมันเกาะอันนั้นติมันเกาะไหม
จมได้น้ำมันเลิกมองมันสั้น
แม่นบ่
โอเคได้พี่น้องนะ อ๋อตบเงื้อหนึ่ง
โอ้โห อ๋อ มองมาคอยสิท่าแนมเด้อ คุณไอ้โหดก็กำลังหาปลานํเนาะทุกคนทำงานไปนํหาปลาไปนํ
อยู่ไหนนี่ละ
สิเหลือมองอีเสือเด้บัดนี้ คว้าหาก็บ่เห็น
ปลาละละปลาก้อนเลยจ้ะนะ
เออเออมันมันเกาะน้ำเลยเอ้ย
สถานที่เนี่ย
โอ้ ได้จับข้างไหนบอกเมื่อกี้นะ
จับพักเน่
จับแล้วมันมาอยู่
<laughs> ยกขึ้นเทิงก็ดีมาก ยกขึ้นสูง
อุ้ยโตบักเยอะนะคะจนเห็นนะ
อัน คือเราอุ้มมาแล้วเมื่อกี้เลยพี่ท่าน
อืม
มาทำไมห้าว
ไอ้โหดไอ้โหด
นะ
หลานก็ดีใจนะ
เหรอ
เห็ดก้นเห็ด
<laughs> เฮ็ดก้นแอนบ่ พี่เลิกก้นแอนนะพี่เลิกพี่เลิก
เป็นดังเอ๋วะ
มันชนข้างในพุ่นละป่า
เรื่องนี้พี่น้องเนี่ยนะ
มันตื้นมองก็เลยไป
ได้นกมานี่บ่ มันจะเอาอีละ
โอ๊ย
เออเฮ็ดก้นแอนนี่ละ
เมยดิ เบื้องหลัง เบื้องหลังการถ่ายคลิป โอ้โหงามได้หรองามได้ลอย
เดี๋ยวปิ่งขาวจับเด่น แต่ละประเดี๋ยวทิมโทรศัพท์แลน
อย่านะน่ากลัวนะไม้บักหลายๆนึง
เมื่อยแล้วเนี่ย
อู้ตาย
มียานจะคนบ่
เอาเนี่ยนะ
ตายตายตาย
ยานน่ะนะปี
มียานปีงจะคนบ่
เลนน่ะนะเห็นปี
ยาน
ยานอยู่เนาะ
อะไรดึง
อย่าเผาอย่าเผาเหยียบไม้อยู่
ไอ้มันจะบ่มี
ฮะ แล้วยุ้ยเมื่อกี้นะคือป่านี่แหละ
ค่อยฟู ค่อยไปเพิ่งดู
คนบ่ เอาเอาก่อนเลยว่าเอานี่
อย่าเผาอย่าเผาค่อยห้องไม้อยู่
โอ้ ย อะไรอีน่านะค่ะทำไมเตะต่อมาแต่ละเธอก็ได้ คือป่าบ่โห
เอาเอาไม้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 
ป่าหรือไหมวะ
ไม้ไม้ไม้ปะ อึบ
ติดไหมบ่โห
ปลาตัวใหญ่เอาเร็วก่อนเอาก่อนเอา เอาก่อน ไม้
จับจับจับในขี้มันคักๆเออ
เอาจ้าเอาจ้า
อันนี้เนี่ยฮะ
สิเลยสิเลยสิเลย
โอ้โห ตัวเยอะอันนี้สิลูกน้ำ
สิเลยสิเลย
โอ้
อืมตัวนี้เราไปนะเขาจำได้
<laughs> คือเดียวก็ได้มา
โอ้มานี่แล้ว
เอ็นนะเด้อมันไอ้โหดเอานะเด้อ
เอามองไป
เอาอันเขา
ระวังนะมันห้องมันห้อง
คอง
กันเขาจับนี่มันมีโอกาส
มันห้องไหม
อย่าเผา
หลุดได้
อย่าเผาห้องไหมนะทุกคน
พอเขาไม่ได้จับอันนั้น
ห้องไหม
อืม
ช่วยด้วย
อย่าเผาอย่าเผา
ช่วยด้วย
นี่นี่
เอามือบ่
อืมนี่นี่
อย่าเผาเด้อปลดหม้อก่อน
โยกนี่ครับ
อุ้ยใหญ่แล้ว
ไปเรียบร้อย
ไปดิ
โอ้
ว้าว
ยายคือบุ้มสองหม้อ
มือขึ้นทั้งมองนอน
มันมัน
เอ๊ะโอ้ก็มีไฟแล้ว
ข่าไหม คือว่า ตำตีนบ่
บ่ก็ไปเลยแลดๆใส่
ให้แล้วทุกคนเออ
ตู่เก้านั่นแหละศิลาทำได้ตรงนี้ด้วย
หูแล้ว
ไหลอีไหลอีซะไหลทางนี้ไหลทางนี้ละ
มันไปแล้ว
มันไปทางเลิศแล้วไปทางพูนมาไปเฮ้ยเฮ้ย ไปสบาย ระวังไหมฮันน่ะ
มองเจ้าจะขาดเด้เดี๋ยว
เอามองมองไอ้ห้องโอ้
น้อย มันยันมีได้อีกมันนี่บึ้มรอบมันนี่
กดระบบบ้างหัวทั้งคุณกดระบบ
โอ้ไปไปไปพี่น้องไป
ไปแล้ว <laughs> เอาตัวนั้นก่อนตัวนั้นก็ยังเดียว
แกเอาไปแล้ว
อ๋อตกง่ายเมื่อกี้นะ
เออตัวซ้ำเดียวแล้วน้อง
แกเอาไปน้ำไปเพิ่นนี้
ปลดกันปลดกัน
เดี๋ยวดึงมองมานั่นนะแล้วมันขึ้นบล็อกก่อน
พอพอพอ
สามตู่บหรือตู่เก้าเนาะสามโต๊ะเขาว่าเนาะ
อ๋อมันมีลายโตมีแมนตัวเก้าแล้วมันก็นี่แล้ว
อุ้ยโต หลายได้ เมื่อกี้นี่ก็โตซ้ำนั้นแหละ
ครับก็ตัวใหญ่กัน
โอ้
ขาวจนพูนอยู่
อืมเพื่อน้ำเด้อ
โอ้ผู้สาวผู้ไทยหากินหมานได้ครับ
ที่เริ่มมองเตอร์มัน
อ้าวเหงื่ออะไร เรื่องไปได้เอ้ยมัน
โบ
โอ้ได้ได้ตัวตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เด้ตัวนี้
ดองบาดเดียวนะหอดคุณนะ โอ้ยมอนมอนมอน
ตัวที่สามแล้วนี่
ตัวที่สาม <laughs> ตัวได้ตัว
โอ้ตกเงื้อนะ
ระวังไว้คุบเอาอีเด้อ
ตัวคักอะไรทุกคนเอ้ย
กินได้บ่เนี่ย
ชิโร่ได้บ่ใหญ่ เหงาดิ
เพื่อน้ำก็ได้นะเอ้ยเพื่อไฟก็ได้นะกูดยังมอง
อืมมองกูดบ่
ลำออซอยแล้วก็
ป่าตัวใหญ่ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสิไปหาต่ออีเนาะมางมองก่อน
ไหลมองเก้าไว้โหด
บ่เขายัง
เออ
ดูสลาม
มางมองตอนนี้มอง
เฮาไปแล้วคุณบ่
เออ
ยุงแห้งเพอยายน้ำแก่มาเลยทุกคนเอ้ย
โอเค
แก่ทั้งอันสะเลาะสะลามแก่ทั้งไม้มาเลย น้ำน้ำอันเท่านี้ก็บ่ได้เลิกเนาะทุกคนเนาะเพลงแอวนี่ นี่ เตะไปเลย ตื่นเต้นในป่าเยอะ
ขาเด้อขาเด้อขาเด้อ
ทางพูนก็น่าสิมีอีกนะ
วิ่งกับทีมงานไป
ทางพูนยังมาทันได้ไปตองเลย หอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ ป่าใหญ่ป่าใหญ่ สิเลิกได้อยู่บ่กลับได้อยู่บ่ยาย
บ้างวด
ได้นั่นเลย
เย็นจ้อยน้ำเย็น
ป๊าบ
อ่ะได้แล้วติดอีกแล้ว
พลาดไปหลายตู่เติมละอุ้ยใช่แล้วเดี๋ยวจับเลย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 
กู้หมอได้เต้นล่ะ
เอาป่านิ่นตีนั่นน่ะ
ปลานิ่นปลานิ่นเอาว่าปลานิ่น
เอา
เอาเอา
แกว่งเลยแกว่ง
เอาคู่ข้างมาพี่ก็ได้
คู่คู่มาเอานะ มาเอาคู่นี่
เอาข้างเอาข้างไม่แต่ข้าง
คลองได้มีบ่
จะน่ามีท่านไหลได้อยู่เงานี่หลาย
หุย อุ้ยเป็นพี่เหรอ
ต่ำไหม แล้ว
ไม้กระหลายหลายทุกคนเอ้ย
มีข้องบ่
เอ็ดพี่เหรออันมันอันนั้นโอ้มีวิธีห้อยนะนี่บ่
อืมอย่ามันออก
เออสมพอยโหดเอามือห้านั่นนี้วะ
เออ
เดี๋ยวน้อง
หลุดปุ๊ด
เราก็เห็น <laughs> กันแห้งบ่พอป่าสิได้
แล้วมันรุดปุ๊ดไปพี่เนาะ
เออเออเจ็บ
แห้งบ่พอป่า
อืมน่าแข็งวายล่ะ
น้ำน้ำ
ต่ำใช่ไหม
น้ำไหลเนาะ
คือหรือเปล่าหรือว่าโตป่ะ
บ่
อ่าแสดงว่าปลาต่ำแล้วมันหลุดมาแม่นเลย
โอ้ย
โอ้เก่ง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 
โอ้ ย ก็นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วครูนะ
อ๋อแล้วมันต่ำ
มันเอามาได้เอาคู่ลงมาโต๊ะ
เอาครูครูมา
บ้างวดมันปวดหาย
อุ้ยมองมองมองอย่าเผาค่อยจับน้ำค่อยจับน้ำค่อยจับน้ำ เมาเนี่ยเมาเนี่ย อย่าพามาโอ้ยจับแล้วจับแล้ว คู่ไอ้คู่
ลงไป
โอ้ยยานดิ ซอยในได้พอแล้วแล้วป่าตัวนั้นนะ
ตัวบักง่ายเลย
มันดิ่งดองๆอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ไอ้คนไหนว่าไปแล้ว
ไอ้หอยมาซอยนี่
ที่มันจะมีแบบตาม
เทไปพู
<laughs>
เทขึ้นพุ่นก็ได้ป่าแล้วเทขึ้นเทิงก็ได้จังเอา
ตาเข้าไปนะ
เอออย่าไปเทเขาอันเทไกลๆนะอย่ามันดองมา
กินรู้จำนานไปหมดแล้ว
ไอ้หอยมาซอยไหนหอย
ทุกคน
ป่ามันบ่ดองมันมันดองเอาแต่คู่ได้ได้น่ะ
เอามันมันมีดองบ่
มันดองเอาแต่คู่ได้เด้อ
โอ้เจอตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
<laughs> เดี๋ยวป่าเยอะหลายโตแล้วหมานหมานคนทุกคน
ยาก็อย่าบีบไปก็เจ็บเด้
โอ้เขายามันป่าไปแต่ เหยียบตีนมองยันมาตีนเพ้อ
เหยียบตีนมู
ยันบ่รอดเด้มันก็ได้
เหยียบตีน
ซอยกันซอยกันทุกคน
กินเลยเป็นกิโลผมด้วยตัวนี้
อืมโคตรดึก
หมานอยู่บ่
มาหวดลบลบจังเลยนะ
หมานขนาดคนใดแล้ว
บ่ทันได้ไล่เลยนะ
จับมือจับมือ
เอามองให้จะดีไล่ไล่
อุ้ยอุ้ยแล้วอุ้ยแล้วปลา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 เยอะนะ
ไปแล้วบอก
ขนาดบ่ทันได้ไล่เด้
บอเห็นควันมันดำๆหุ่นกุ้มๆมันน่ะพอป่าตัวเยอะมันไปอี เอ้ยระงับเสียงเด้อเอ้ยเด้อเว้าดังคนตกเจอ
มันหอย โย่ให้มันดีเจอเฮ้ย
อ่าอีนี่ โอ้ยประธานซ้ำพี่น้อง ปล่อยป่า ป่าตัวน้อยนะ
เอาอีกบอก
มึงดูตรงนี้
นี่คือเก้าอันเก้านั่นแหละมันไป
เข้าแล้วเอาแม่เอาแม่
นั่น
โอ้
นั่นเดี๋ยวยังอยู่อยู่หั่นน่ะให้บ้าห้วน
เอาคำสั่งโอ้ย ดิ้นเลย
พอมันติดกันมันติดกัน สามสี่หอบ
เอาไล่นี่สักก่อนนี่นี่ยุบต่อคอนไม้นี่ออกไปนี่
สองสาวนี่คือโมนแท้
โอ้ยโหดไปแล้ว
อุ้ย
ไม่ออกมา
ต่อไหม ไหมไหมเบิ่งเบิ่ง
เอา อุ้ยนี่นี่ยายมาเอาลงเอาลงก่อนเอาลงก่อน
อย่าพาอย่าพา
เนี่ยไอ้ว่าเอาลงก่อน
เออ
ไปแล้ว
ยังอยู่ กอดเอากอดเอา
จับมึงเลิกไอ้โหดจับนี่บ่
เอาเอาปะมันน่ะ
ไม่แง่มัน
นี่นี่เป็นไรเด้อมันปาดมานขนาด มองก็หาดเป็นหาดเด้อ
ไปไปไปเลย
แกว่งบ่แกว่งบ่
เมื่อกินข้าว
หนึ่งสอง
โอ้เกือบ
เร็ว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 มันสิลงน้ำแล้ว ตอนนี้กำลังทำการไล่ป่านะทุกคนเอาแต่ส้นพุ่นแหละมา หนึ่งสองสาม
ไว้อีกบาทค่ะ มือกล้อง มือกล้องเขาสั่งแล้ว
เอาตีเลิกมาทางนี้แล้ว
คนละฟัง เฮ้ยลากกันอยู่ลาก เดี๋ยวลากนะ ลากเขาได้แล้วลากเขาลากเนาะ
หืม
เขาลากไปทางนั้นเนาะ
ยังวะ
อยู่ยังไงมันอยู่บนเข้า
นี่อย่าหอดมองนะตอนนี้ทุกคนเอ้ย
ดูเงาที่ผมมอง
โอ้ย เหยียบหนามอีละ ไปต่อไปได้แล้วน้องเกนะ
เออ
โอ้ไม้ยาวไปน่าจะ
โอ้ย
ตี
เอาไป
เดี๋ยวน้ำ
โอ้ไม่ฮะ ตีให้จะได้
อืมไม้จนหักพี่น้องเอ้ย
อืม เหยียบหนามจะลากเหยียบหนามมันล่ำอย่างนี้ หนามมัน
โอ้แล้วตีตีไว้
มันไม่ได้ป่าตัวง่าย ทักอะไร
ตีไว้เด้อระวังเลยกลับขึ้นนะ ตีใกล้ๆนะ อ๋อ อ๋อก้นแอนก้นแอนนะ
สาวผู้ไทยเป็นอะไรกันหมด เย็นเด้
โอ้หนามทั้งหมด ปอนมาเลยมีแต่หนาม ห้อยไปเสื้อใหญ่
พอจะมีเสื้อนุ่งไปเถอะได้เสื้อคอยได้
เออเอาลง บัง ห้อยไปเสื้อนี่
อ๋ออีกละ
ตี
ป่าบอ
ตีนค่อย เอาออกไหมนี่ฮักออกนี่
อ๋อเป็นมันเป็นมดเป็น สลามเป็นมดเป็น
แม่มันออกมือเราไปโหดมันเฮานี่แหละ จะได้เฮากับพี่ต้องเอาออกทางนี้มันเฮาไหลมานะเอาไปข้างนั้นอีกรอบนึง
เออ ห้อยเสื้อบ่นี่ ฮะ
มันไปเมื่อแล้วมันมันแตะมันเอาวะ
ลงแล้ว
ตัวนี้เนี่ยเบะออกมา ไอเบะอันนึงตัวนึง
นั่นบ่มัดบ่
แล้วมัดอยู่บ่ท่านั้นแล้วเราก็ย้ำเข้ามา แล้วก็ได้พอแล้วนั่นก็ได้
ไหนอ๋อ
โยกกับบ่เงินบ่น้ำทั้งหมด
อืม โอ้
กระโดดไม้
แก่ไปเสื้อน้ำเนาะอืมตัว จัง
กระโดดไม้ง่าย เตะเจ็บขนาดนี้
เลยละมองเลย
พอบาดย้อน
ได้
ก็มีคนปีนค่ะเลย
มีลงฮอดดินซ้ำมองนี่ ดีได้
จะเต้นเขาก็ไม่ได้หูจักเขานอนมีคอยซื้อมองจ้าเธอ
เอ๊ะ
เออเออ
อย่างไปเสร็จมันกับมัน
นักแข่งหาหาได้
อืมยอมนี่นี่
โยมมึงดู ฝนอยู่บ่ฮะ
อยู่หุ่นแล้วนะ
เข้ามาตีบึ้มบั่มบั่ม
เขาจะไปทำไมมากมัน
เดี๋ยวไหมแถวนี้แหละเอ้ย
มาเข้ามา เป็นคือลิงคือกังเลย
ดิ้นอยู่เลย
เอามันถือมองมันถือมอง บัดนึงอ๋อโอ้
ตาย ป่าไปเบิดเลย
ป่าไปแล้ว ป่าไปแล้วคือเป็นแนวนี้
โอ้ยโกนเนี่ย
เท้าได้เอามองออกก่อน
โอ้มีโกนนี่
มีปูนบ่จกดู
เดี๋ยวเท้าได้ยังเดี๋ยวเท้า
เออเป็นตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวพาได้โหดเดี๋ยวพาจก
ระวังนะไอ้โหดนะ
ปุ๊ดมา เออได้เดี๋ยว
อืม
เบิ้งเอาเอามาก่อน
น่ะยายมันห้องเลยนี่
นี่นี่นี่พิษกูละพิษโกนกูละ
เอาลงแล้วลง
อ้าว ลูกประคองนะ
นี่นะอันนี้ดิ เออได้ละ
ระวังเรื่องมันถือมองเอ้ยเอาขึ้นไป
ทาเบิ่งป่าแล้วมัน หมดแล้วก็ไปจ้า
สั่นหนาวแล้วค่อย
คือบ่เห็นอันนั้นเนาะมันถือ
มันจมบ่ หรือว่ามันถือไม้อีก
เขาคือจมวะ โหดมองเขาคือจมไอ้โหด
น้ำเลิกไอ้โหแล้วมันก็เลยจม
เอาน้ำเลือดมันจมวะ
หนาวเด้
ห้องมันก็ตื่นพอ
โหมันแล่นไปหม้องที่เราไล่แต่หม้องแรกพู้นบ่
น้ำก็เลิก
ห้วยไอ้พู้นนะ
บ่มีละ เมื่อกี้นี่มันจวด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 นั่นละ
เออมันคือมันจะเหน่งกันเนาะ
ถือป่ะ
แม่นบ่แม่น
ไปเบิ่งบ่
เพื่อนเอ้ยมีเห็นมองล่ะ
ยังวะจับขึ้นเบิ่ง
จะมอง โอ้คือจะตี บ่ทึกนะบ่มี ไม่ได้ไม่มี
ไปดีมาแล้วป่านะ ยังแต่บ่อน้ำนี่บ่ได้อ้อมแบบอ้อมมันเอามาเนาะเอ้ยอ้อมกว้างนะบางทีมันก็ แม่น้ำได้มาอีกแล้วทุกคน อันนี้ย้ายบ่อนใหม่
น้ำมองห้องนะ
ฮะ
มองห้อง ตกใจนะเมื่อกี้นะ
เห็นได้เฮากล้องอยู่
เรื่องซูมได้ดองอะไร
ไปขึ้นไปปีกนะทุกคน มือกระสั่น
เดี๋ยวค่อยซ่อมก็ได้ว่ามัน
นี่นะทุกคนป่าที่ได้มาเมื่อกี้นี้นะ จำเลยเอ้ย
เหงากระสอบทุกคน
จำหน้า อุ่นเยอะกว่าหน้าเฮ้ยเบิ่งดูไอ้โคตร
ฟาดไปเนาะ
ปาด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 
เอ
จำหน้าเขาบอกรวยเยอะกว่าหน้า
อ
ป่าตัวเยอะแห้งทุกคนเฮ้ย
อืม
ไปโอ้ยเลือด
หลังไป
ปะมันได้นึกก็ชอบ
เออใส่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 ระวังนะ
เอาเบิ่งแหน่ เออ
ใส่เลย ที่ โอ้ย
ขอภาพได้ขอภาพได้พอได้โพส
อ่ะกล้องนี้นะเอากล้องนี้นะปกหนึ่งหนึ่ง สองสามโอเค
เอาขอกล้องนี้เลย พอได้โพส โอ้ป่าใหญ่ป่าลาย
หากินหมานอีหลีสาวผู้ไทย
โอ้ระวังเลยโหด โปดมองลากไปอีกเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าป่าทางนี้ก็หลายตัวเลย แต่บ่ทันได้สุก กำลังปิ้ง
อ่ะไป
สั้นๆแน่มาฟิงไฟนำ อ้าว ตาเด้
ชื่อนั้นได้ป่าบ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยได้ถ่ายแล้วป่า
ตอนนี้ปิ้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนกำลังสิทำการกินข้าวป่ากันอยู่ที่แคบหนองสานี่ทุกคน บรรยากาศดีดีเนาะทุกคนเนาะพอดีเย็นสบายสบาย
ปลาก็พอได้กินบ่หลาย
ยายน้ำก็มาแปลงล้างขึ้นไปเรียบร้อยเนาะลอย
โชคดีแต่ว่าได้แหละ
เนาะลอย <laughs> เลย
คิดว่าโอ้บ่ได้คันมาบ่ได้นี่
เนาะเอ้ย มีพี่เหลือแน่ข้าวปุ้นข้าวแป้ง
สิซิ่งรถไปซื้อมาสู่กิน
แล้วก็ป่าเนาะทุกคน นี่
เอา
พันปูพันป่า
อืม
นี่เนาะป่าที่มันสุกกะจีย้อนแซ่บบ่ ไข่มุกได้แซ่บบ่
ป่าตัวนั้นเฮ็ดลาบก็ได้บอก